สวัสดีครับ นักศึกษาและท่านผู้ชมเนื้อหาในวันนี้จะพูดถึงการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมและการบริการทั้ง3เรื่องนี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาในตอนต้นเนี่ยก็จะพูดถึงการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านอุตสาหกรรมนะครับ ทีนี้ เนื้อหาตรงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตั้งแต่ความหมายแล้วก็ความสำคัญของอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมไทยในยุคการปรับประเทศให้ทันสมัยว่ามีลักษณะอย่างไรแล้วก็อุตสาหกรรมไทยยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาแรกถ้าเราพูดถึงความหมายของอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อผลิตสิ่งของซึ่งเกี่ยวข้องกับทุนและแรงงานนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะใช้เพื่อกล่าวถึงการประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้ทุนแล้วก็ต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการประกอบอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจที่ต้องมีขนาดใหญ่ต้องมีการใช้เงินทุนจำนวนมากแล้วก็โดยปกติก็ต้องมีแรงงานจำนวนมากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญของ อุตสาหกรรมเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความสำคัญในช่วงแรกของการพัฒนาประเทศอุตสาหกรรมเนี่ย ถือเป็นตัวหลักสำคัญเลยในการพัฒนาประเทศตามแนวที่เรียกว่าการพัฒนาตามแนวกระแสหลักนะครับเพราะว่าตามแนวกระแสหลักนั้นต้องการให้เห็นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตัวที่จะทำให้เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เติบโตก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมก็เลยเป็นเป้าหมายในการพัฒนานำไปสู่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงที่มาของการ พัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือแน่นอนว่าที่ผ่านมาเราคงจะได้พูดถึงเนื้อหาในตอนหน่วยที่1แล้วเนี่ยก็พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริการวมไปถึง ธนาคารเพื่อการบูรณะและพัฒนาระหว่างประเทศหรือว่า ธนาคารโลกนั่นเองนะครับ รวมทั้งเราต้องการพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญที่จะพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัยได้หรือไปสู่ความสมัยใหม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการเน้นเรื่องพัฒนาอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงนำมาสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศไทยหรือนำการอุตสาหกรรมมาพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับทีนี้ ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมไทยในยุคการปรับประเทศให้ทันสมัยเนี่ย เราเน้นเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมไทยในยุคการปรับประเทศให้ทันสมัยเราเน้น2เรื่องก็คือเน้นการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าและการผลิตเพื่อการส่งออกนะครับทีนี้ไอการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าเนี่ย ก็ถือว่าเกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงจนถึงช่วงทศวรรษที่ 2500 นะครับ ก็เพราะว่าการที่ระดับเศรษฐกิจและก็ อุตสาหกรรม ของประเทศเนี่ยไม่พัฒนาเต็มที่ก็เนื่องจากการเสียดุลทางการค้าก็คือหมายความว่าที่เราต้องมีการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้านั้นก็เนื่องจากว่าประเทศนั้นเกิดการเสียดุลทางการค้าการเสียดุลทางการค้าก็คือหมายความว่าเรามีการนำเข้ามากกว่าส่งออกนั่นเองเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมในยุคแรกๆนั้นจึงต้องเน้นการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าหรือพูดง่ายๆคือแก้ปัญหาเรื่องของการเสียดุลทางการค้านั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือการผลิตเพื่อการส่งออกการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยก็ปรากฏในช่วงทศวรรษ 2510 นะครับ การผลิตเพื่อการส่งออกนั้นเพราะอะไรหรือเนื่องจากเหตุผลอะไรก็เพราะว่า อุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้าหรือการ ผลิตเพื่อการทดแทนการนำเข้าเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวนะครับแล้วก็การผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าเนี่ยมันก็ ไม่ได้ส่งผลให้ดุลการค้าดีขึ้นมากนักก็คือหมายความว่าด้วยความตั้งใจในตอนแรกว่า ผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าเนี่ยจะลดเรื่องการเสียเปรียบดุลการค้าแต่ในทางปฏิบัติจริงเวลาเรา ผลิตเพื่อการส่งออกผลิตทดแทนนำเข้าเนี่ยมันก็กลับไม่ได้ทำให้ดุลการค้าดีขึ้นเหตุผลก็เพราะว่าไทยยังต้องพึ่งนำเข้าพึ่งการนำเข้าสินค้าหลายชนิดจากต่างประเทศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดการกระจุกตัวของโรงงานในกรุงเทพแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษนั่นเองนะครับ อีกทั้งไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบด้านแรงงานราคาถูกและวัตถุดิบทางการเกษตรจำนวนมากนะครับ และถัดมาก็คือว่า ตัวอย่าง จากประเทศอุตสาหกรรมใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาการส่งออกนั้นส่งผลดีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นก็คือหมายความว่าการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยมันมีผลดีต่อทางเศรษฐกิจ มากกว่า การผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้านั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึง อุตสาหกรรมไทยยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับเน้นอะไรบ้างนะครับ หรือมีลักษณะยังไงบ้างแน่นอนว่า อุตสาหกรรมไทยก็จะก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า 4.0 ยุค 4.0 ก็คือแน่นอนว่าจะเป็นยุคที่มีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลแล้วก็คอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต หรือในทางอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับและจริงๆก็ไม่ได้เฉพาะในทางอุตสาหกรรมนะครับด้านอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำเทคโนโลยีดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้มากเนี่ยก็ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายนะครับแล้วก็ตามความต้องการเฉพาะของผู้บริโภคแต่ละรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่ามันก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นถึงขั้นที่เครื่องจักรเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกันเองแล้วก็ส่งข้อมูลระหว่างกันได้นั่นเองนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเช่นมีการเรื่องของมีการนำปัญญาประดิษฐ์หรือหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติต่างๆนานาเข้ามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการผลิตในด้านอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็จะเน้นการผลิตลักษณะอื่นเช่นเรื่องของเครื่องมือแพทย์เครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านอุตสาหกรรมของประเทศไทยซึ่งบอกแล้วว่ามีลักษณะที่สำคัญก็คือในยุคของ ความทันสมัยเนี่ยก็เน้นการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าและก็ผลิตเพื่อการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพรวมของการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย นักศึกษาควรจะต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างไรนะครับแน่นอนว่าอย่างที่เรียนแล้วว่ามันเป็นตัวชี้วัด ในเรื่องของ ความเจริญเติบโตในทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนั้นจะเป็นตัวช่วยเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคปัจจุบันการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมนั้นที่เขาเรียกว่าเป็น ยุค 4.0 นะครับก็จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆนานาเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตรวมไปถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับเรื่องของ คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพรวมของเนื้อหาในตอนที่ 1ในเรื่องของการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านอุตสาหกรรมของประเทศไทย ครับเนื้อหาถัดมาก็จะพูดถึงการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านพาณิชยกรรมนะครับ เนื้อหาตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยความหมายของการพาณิชยกรรมแล้วก็พาณิชยกรรมยุคปรับประเทศให้ทันสมัยแล้วก็พาณิชยกรรมยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นในเนื้อหาตอนแรกนะครับก็จะพูดถึงความหมายนะครับเวลาพูดถึงความหมายของการพาณิชยกรรมเนี่ยถ้าเข้าใจกันง่ายๆการพาณิชยกรรมจริงๆแล้วก็คือการค้าขายนั่นแหละนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างไปจากปัจจุบันก็คือหมายความว่าในอดีตเรื่องของการพาณิชยกรรม หรือเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนสินค้ากับสินค้า หรือที่เขาเรียกกันว่า barter trade ก็คือพูดง่ายๆในอดีตเนี่ยเรื่องของการพาณิชยกรรมเนี่ยหลักใหญ่ใจความสำคัญเนี่ยไม่ได้มีการใช้สื่อกลางหรือตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในอดีตก็จะเป็นลักษณะการพาณิชยกรรมในลักษณะที่เรียกว่าสินค้าแลกกับสินค้านั่นเองนะครับ นั่นก็คือความหมายนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของการปรับประเทศให้ทันสมัยในด้านพาณิชยกรรมเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการค้าขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆเปลี่ยนจากการแลกเปลี่ยนสินค้า ไปเป็นการใช้สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแทน สื่อกลางนั้นก็คือเงินตรานั่นเอง หรือพูดง่ายๆมีการใช้เงินในเรื่องของการพาณิชยกรรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้น เรื่องของการปรับประเทศให้ทันสมัยในด้านพาณิชยกรรม ประเด็นหลักสำคัญที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกลางหรือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านั่นเองนะครับ ถัดมานะครับพาณิชยกรรมในยุคของการปรับประเทศให้ทันสมัยเนี่ย ทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานา หรือทำไมจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านการพาณิชยกรรมจากแบบเดิมในอดีตมาเป็นแบบสมัยใหม่นะครับ ก็เพราะว่าหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่ประเทศไทยต้องทำสนธิสัญญาเบลลิงนะครับ การทำสนธิสัญญาเบลลิงกับอังกฤษเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านพาณิชยกรรม แต่จริงๆแล้วโดยภาพรวมก็คือว่าทำให้เศรษฐกิจไทยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการทำสนธิสัญญาเบลลิงเนี่ยทำให้เศรษฐกิจไทยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบไป มันก็ส่งผลเรื่องของการพาณิชยกรรมที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่เป็นแบบสมัยใหม่ มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือว่าสนธิสัญญาเบลลิงเนี่ยก็มีข้อหนึ่งที่เรียกร้องให้ไทยเนี่ย เปิดประเทศแล้วก็ให้มีการค้าแบบเสรี ไม่มีการผูกขาดกับหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองนะครับต้องมีการค้าเสรี รวมไปถึงยกเลิกการค้าแบบผูกขาดนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยการค้าขายเนี่ยผูกขาดอยู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของปริมาณการค้าเนี่ย เมื่อมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีการผลิตด้วย เพราะอย่างที่ พูดถึงกันมาในอดีต การผลิต หรือวิธีการผลิตในอดีตเนี่ยเป็นการผลิตเพื่อยังชีพ หรือพูดง่ายๆผลิตเพื่อบริโภค หรือผลิตเพื่อในครัวเรือนนะครับ แต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงปริมาณการค้าเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยนจากการผลิตเพื่อยังชีพ หรือการผลิตเพื่อบริโภคมาเป็นการผลิตเพื่อการค้านั่นเองนะครับ ทีนี้ภายหลังสนธิสัญญาเบลลิงในช่วงพ.ศ. 2475 ถึงพ.ศ. 2500 เนี่ยการพาณิชยกรรมเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆในช่วงนี้เนี่ย มันก็เห็นบทบาททางการเมืองก็คือหมายความว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอำนาจทางการเมืองเปลี่ยนมือไปนั่นเองในช่วงหลัง 2475 ก็คือหมายความว่า อำนาจทางการเมืองเนี่ยเปลี่ยนมาอยู่ในตัวของ ผู้นำทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจทางการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเนี่ย ก็เลยเข้ามาตั้งธุรกิจการค้าขึ้นมาเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่เห็นได้ชัดเจนเช่นกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มซอยราชครูก็ได้ก่อตั้งบริษัททหารสามัคคีขึ้นนะครับ ก็ทำกิจการทางธุรกิจอะไรต่างๆนานานะครับทีนี้พอช่วงหลังพ.ศ. 2500 เนี่ย ก็ได้เกิดกลุ่มคนกลุ่มใหม่ที่เขาเรียกว่าชนชั้นกลางซึ่งก็เข้ามามีบทบาทในด้านการพาณิชยกรรมและก็เศรษฐกิจไทยกลุ่มชนชั้นกลางก็อาจจะหมายถึงพวกพ่อค้านักธุรกิจก็ได้นะครับ ทีนี้ นั่นก็คือการพาณิชยกรรมนะครับยุค การปรับประเทศได้ทันสมัยทีนี้การ พาณิชยกรรมยุคหลังการปรับประเทศได้ทันสมัยเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือหมายความว่า เนื่องจาก ความก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้านข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีการคมนาคมเทคโนโลยีการผลิตก็คือพูดง่ายเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเจริญก้าวหน้าไปทุกๆด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีการนำข้อมูลข่าวสารหรือการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ในด้านการพาณิชย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านการพาณิชย์ในยุคหลังปรับประเทศทันสมัยเนี่ย มีการกระทำหรือมีผลยังไงบ้างนะครับ อันแรกก็คือว่าเราคง ได้ยินคำนี้บ่อยนะครับก็คือหมายความว่าในด้านพาณิชยกรรมเนี่ย เราเริ่มเน้นกลุ่มผู้ประกอบการนะครับที่เขาเรียกว่า SME นั่นเองก็คือหมายความว่าเน้นเรื่องของกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับณปัจจุบันแล้วก็มีการพูดถึงธุรกิจ SME กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยเขาถือว่า เป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าพูดถึง ผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยก็ดูที่มูลค่าของธุรกิจนั่นเองนะครับถ้ามูลค่าของธุรกิจอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 200 ล้านก็ถือว่าเป็น ธุรกิจขนาดกลางแต่ถ้าขนาดเล็กก็คือไม่เกิน 50 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าณปัจจุบันเราก็เน้นผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนั่นเองหรือที่เขาเรียกว่าธุรกิจ SME นะครับ ถัดมาในเรื่องของการ ป้อนสินค้าเข้าสู่ตลาด นะครับ ก็มีการจัดระเบียบการดำเนินการทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการให้มีประสิทธิภาพ ที่เขาเรียกว่า supply chain นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือว่ามีการระบบการ จัดการเกี่ยวกับสินค้าเพื่อให้เข้าสู่หรือถึงมือผู้บริโภคตั้งแต่วัตถุดิบเลยนะครับก็คือหมายความว่า มันหมายถึง supply chain ก็คือห่วงโซ่อุปทานก็คือการเชื่อมโยงกันในหน่วยหรือจุดต่างๆในการผลิตสินค้าหรือบริการโดยเริ่มจากวัตถุดิบจนถึงผู้บริโภคนั่นก็คือหมายความว่ามันมีเรื่องของการยกระดับหรือพัฒนาในเรื่องของการจัดการป้อนสินค้าเข้าตลาดหรือพูดง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยก็คือวัตถุดิบจนถึงมือผู้บริโภคเลยนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่เห็นได้ชัดเจนในยุคนี้สมัยนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นก็คือหมายความว่าเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการค้าการขายนั้น ก็อยู่บนพื้นฐานของ ระบบเครือข่าย คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนั่นเองเพราะเราจะเห็นว่ามีเรื่องของ e-commerce มีเรื่องของ e-government ก็คือพูดง่ายๆการดำเนินการทางธุรกิจนั้นไม่จำเป็นจะต้องเผชิญหน้าและสามารถติดต่อหรือมีกิจกรรมระหว่างกันบนระบบเครือข่ายของคอมพิวเตอร์นั่นเองซึ่งมันก็มาพร้อมกับความเจริญก้าวหน้าในยุคสมัยปัจจุบันของเทคโนโลยีการสื่อสารนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็คือภาพรวมของการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านพาณิชยกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่าความหมายของการพาณิชยกรรมนั้นมันคืออะไรพูดง่ายๆคือการพาณิชยกรรมนั้นก็คือการค้าขายนั่นเองนะครับการพาณิชยกรรมในยุคปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับมีลักษณะยังไงก็คือพูดง่ายๆเปลี่ยนจากเรื่องของ ค้าขายโดยการแลกเปลี่ยนสินค้า มาเป็นค้าขายโดยผ่านตัวกลางหรือสื่อกลางของการแลกเปลี่ยนก็คือเงินโดยเหตุผลหลักใหญ่สำคัญที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นก็คือเรื่องของการทำสนธิสัญญาเบลลิง เสร็จแล้วหลังจากการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านพาณิชยกรรมยุคหลัง นะครับยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยเน้นเรื่องอะไร นะครับก็คือเน้นเรื่องการนำเทคโนโลยีต่างๆนานาเข้ามาใช้ในการพาณิชย์ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเราเน้นเรื่องของการพาณิชย์ บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์รวมไปถึงเราให้ความสำคัญกับกลุ่มธุรกิจ กลุ่มใหม่ ที่เรียกว่า ผู้ประกอบการขนาดกลางและผู้ประกอบการขนาดย่อมหรือที่เราเรียกว่า SME นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่าการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านพาณิชยกรรม แล้วก็เนื้อหาถัดมาก็จะพูดถึงการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านการบริการนะครับ ถ้าพูดถึงการปรับประเทศให้ทันสมัยด้านการบริการนะครับ เนื้อหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ ความหมายของการบริการ การบริการของไทยในยุคการปรับประเทศให้ทันสมัย แล้วก็การบริการของไทยในยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกถ้าพูดถึงความหมายของการบริการเนี่ยเขาก็บอกว่าการบริการเนี่ยนะฮะมันก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ไม่มีการผลิตสินค้าใดๆในลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์ แต่เป็นกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในด้านต่างๆ พูดง่ายๆนะครับถ้าพูดถึงการบริการหรือภาคบริการเนี่ยมันเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่ได้เป็นการผลิตตัวสินค้าใดๆนั่นเองนะครับเป็นการให้บริการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคบริการเนี่ย นะครับหรือการบริการเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เป็นภาคที่ผลิตตัวสินค้าออกมาที่แตะต้องสัมผัสได้เนี่ย แต่มันก็เป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ที่สำคัญด้วยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกประเทศก็พยายามเน้นเรื่องภาคบริการเหตุผลก็เพราะว่ามันก่อให้เกิดรายได้และในขณะเดียวกันมันไม่จำเป็นต้องมีการ ลงทุนที่มากมายนักนั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับเป็นภาคที่ก่อให้เกิดรายได้แล้วเนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าไม่ต้องมีการใช้เงินในการลงทุนมากนักนะครับไม่ต้องมีการผลิตไม่ต้องผ่านกระบวนการผลิตไม่ต้องมีการลงทุนนั่นเองแต่ว่าเป็นการสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการและก็ของประเทศ โดยเฉพาะของประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่มีลักษณะภูมิประเทศเอื้อต่อภาคบริการเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงภาคบริการที่สำคัญของประเทศไทยหรือภาคบริการที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนักอาศัยพื้นฐานของประเทศไทยที่มีก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติเยอะแยะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางทะเลนะครับภูเขาป่าไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือถือว่าเป็น ภาคบริการที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศจำนวนมากนะครับแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นภาคบริการที่ไม่ต้องลงทุนมากนะครับอาศัยพื้นฐานหรือธรรมชาติของประเทศนั้นๆที่มีนั่นเองที่เอื้อต่อภาคบริการนั่นเองกรณีประเทศไทยก็จะเห็นได้ชัดเจน การบริการ ของไทยในยุคการปรับประเทศให้ทันสมัยก็คือพูดง่ายๆเรื่องของภาคบริการของไทยในยุคของการปรับประเทศให้ทันสมัยนั่นเองนะครับมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็คือพูดง่ายๆในเรื่องของภาคบริการหรือการบริการเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็เริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของด้านบริการแล้วนะครับทั้งนี้ก็เพราะเหตุผลนะครับถือว่า ภาคบริการหรือการบริการเนี่ย กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับก็คือพูดง่ายๆภาคบริการเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับประเทศนั่นเอง ด้วยเหตุผลก็คืออย่างที่เรียนแล้วว่าภาคบริการนั้น อาจจะมีการลงทุนในการผลิตไม่ต้องมีการลงทุนในการผลิตไม่ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการผลิตนั่นเองเพราะว่าโดยพื้นฐานอาศัย นะครับ ธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นในแต่ละ ประเทศนะครับรวมไปถึงไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องของ การลงทุนอะไรมากมายนักใช้ไอเดียในความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือเรื่องของการให้บริการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งในการขับเคลื่อนหรือการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่สำคัญนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ก็เพราะว่าการพัฒนาประเทศแล้วก็การยกระดับรายได้ของประชาชนเนี่ยมันส่งผลต่อความต้องการในการ บริการสินค้าและก็อุปโภคบริโภคมากขึ้นก็คือหมายความว่าเมื่อประเทศพัฒนามากขึ้นรายได้ของประชาชนมีเพิ่มมากขึ้นความต้องการ ในภาคบริการเนี่ยมันก็เลยมีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับภาคบริการนี่ก็คือรวม บริการในเรื่องของสินค้ารวมบริการในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการบริการของไทยในยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับ ในยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยเนี่ยเนื่องจากโดยภาพรวมแล้วเนี่ยรูปแบบของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของภาคบริการหรือพูดง่ายๆรูปแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคบริการเนี่ย มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าเปลี่ยนแปลงไปตามความทันสมัยของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อยุคปัจจุบันเทคโนโลยีการสื่อสารเทคโนโลยีด้านต่างๆมีความเจริญก้าวหน้ามีความทันสมัยมากขึ้นนะครับธุรกิจภาคบริการ ก็มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคบริการเนี่ยจึงต้องมีการปรับตัว ในแง่ของการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในภาคบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคบริการจึงมีความทันสมัยมีความสมัยใหม่ทันสมัยและสมัยใหม่ในเรื่องอะไรบ้าง นะครับก็คือพูดง่ายๆทำให้การบริการเนี่ย มีความรวดเร็วมากขึ้น ทำให้การบริการเนี่ย ต้นทุนต่ำมากขึ้น และมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีความสะดวกต่อผู้ใช้นั่นเองง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างที่ให้เห็นภาพชัดเจนก็คือเรื่องของภาคบริการหรือการบริการทางการเงิน นะครับอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการบริการทางการเงินณปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆง่ายๆเลยก็คือกับสถาบันการเงินหรือกับธนาคารนั่นเองนะครับบริการทางการเงินณปัจจุบันเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์แบบเผชิญหน้าแล้วก็คือพูดง่ายๆผู้ใช้บริการไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สำนักงานของสถาบันการเงินนั้นๆอีกแล้วนะครับ ด้วยความทันสมัยหรือความสมัยใหม่ของเทคโนโลยีนั้นเราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินเกือบทุกชนิดเลยบนเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ทุกคนมีนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเห็นชัดเจนว่าภาคบริการเองก็พยายามนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการดำเนินกิจการเพื่อให้ผู้ใช้ เกิดความสะดวกรวดเร็วรวมทั้งประหยัดด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ กิจกรรมในภาคบริการเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ ไม่ได้หมายความว่าลดน้อยถอยลงไปแต่หมายความว่าเปลี่ยนรูปแบบไปก็คือหมายความว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ การบริการในยุคสมัยใหม่เนี่ยก็เน้นการท่องเที่ยวที่พูดง่ายๆเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็คือหมายความว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนก็คือหมายความว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้มีส่วนร่วมในการดูแลแหล่งท่องเที่ยวนั้นไม่ไปสร้างมลพิษหรือไปทำลายแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็คือการท่องเที่ยวนั้นนอกจากจะได้ความ เพลิดเพลินแล้วเนี่ยยังมีผลดีต่อสุขภาพด้วยนะครับอาจจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงภาคบริการถึงแม้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจสร้างรายได้อะไรก็แล้วแต่แต่ในขณะเดียวกันภาคบริการเนี่ยมันก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับปัญหาของภาคบริการที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหมายความว่าต้องเข้าใจว่าต้องยอมรับว่าภาคบริการเนี่ย เป็นธุรกิจที่มีความอ่อนไหวคำว่ามีความอ่อนไหวคืออาจจะได้รับผลกระทบง่ายหากประเทศ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ กรณีณปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่า ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยก็เจอสถานการณ์วิกฤตเดียวกันก็คือโรคระบาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวซึ่งถือเป็นภาคบริการที่สำคัญเลยเนี่ยก็ถือว่าชะลอตัวหรือพูดง่ายๆก็คือว่า หดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนอกจากโรคระบาดแล้วเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับภาคบริการก็จะได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะ ภาคบริการถูกมองว่าเป็นภาคธุรกิจที่ไม่จำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวพูดง่ายถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจคนก็อาจจะท่องเที่ยวน้อยลงเพราะเห็นว่าเป็น สิ่งที่ยังไม่จำเป็นนักสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้หรือลดได้หรือยกเลิกไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือปัญหาของ ภาคบริการนั่นเองรวมไปถึงเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองก็จะเป็นเหตุผลที่ส่งผลกระทบต่อภาคบริการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็คือ การปรับประเทศให้ทันสมัยด้านการบริการ เพราะฉะนั้นความหมายของการบริการก็คือพูดง่ายๆไม่ใช่เป็นเรื่องของการผลิตสินค้าตัวสินค้านั่นเองนะครับ แต่เป็นการให้บริการนะครับ แล้วก็ การบริการในยุคปรับประเทศให้ทันสมัย รวมไปถึงการบริการยุคหลังการปรับประเทศให้ทันสมัยนะครับ ก็ จะเห็นว่ามีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาคบริการมากขึ้นนั่นเองและนี่คือภาพรวมของการปรับประเทศให้ทันสมัยในด้านการบริการ